วันนี้เราก็มาได้ซ่อมแซม ตรงนี้มันจะเป็นที่แบบทางรถออกนะคะ ก็คือแล่นเข้ามาในบ้านเลย แล้วก็มันจะ เวลาฝนตกเนี่ยมันจะเป็นแอ่ง แล้วก็รอยล้อรถเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นร่องเลย สูงๆต่ำๆ แล้วก็แกะ อิฐที่เป็นรูปแปดเหลี่ยมเนี่ยออก แล้วเราก็เอาหินมาเสริม ก็คือไปสั่งหินคลุกมาก็เอามาเสริม ให้สูงขึ้น กว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอิฐที่เราทำไว้เนี่ยมัน มันอยู่นอกหลังคาโรงรถเนี่ยมันจะทำให้โดนน้ำเวลาช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะเป็นแอ่ง เพราะว่าเราไม่ได้เสริมหินไว้เลย ปูไว้กับดินเลย เราก็เอาหินมาเสริม แล้วก็ปู เอาสแลนมาปูด้วยค่ะ เพื่อจะไม่ให้มันยุบตัวลงไปนะ ก็อยู่ว่างๆก็ทำไปตอนเช้าตอนเย็น เนี่ยค่ะ โกยหินแล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้มันดูเสมอกัน แล้วก็ทุบๆให้มันแน่นๆ แล้วก็เอาสแลนวาง ก็ลากมา วางเลยค่ะ มี น้องเหมียวเจ้าปลาทูมานอนให้กำลังใจอยู่ด้วย เล่นด้วย <laughs> เขาชอบมากเลยค่ะ พวกแมวพวกอะไรถ้าเรามาทำ นี่ ช่วงนี้เป็นเวลาตอนเย็นๆนะคะ ก็แดดไม่ค่อยออกแล้วเราก็อาศัยตอน แดดร่มๆเนี่ยก็มาทำ เราก็จะทำออกมาแค่ประมาณกองทรายอะนะคะ เพราะว่าตรงนู้นก็จะเดี๋ยวเอาหินคลุกปู ต่อจากแผ่น บล็อกแปดเหลี่ยม ก็เอาคัตเตอร์ตัดเลยนะคะ ให้มันเสมอกัน แล้วก็ เอาทรายลงเกลี่ยเลยค่ะ เอาทรายมาสาดใส่ เอ่อ ต้องใส่ทรายเพราะว่าเวลาปูเนี่ยมันจะกระเดิด ถ้าเกิดเรา ใช้หินคลุกอย่างเดียวเนี่ยมันจะกระเดิดก็เลยต้องเอาทรายเพื่อการ ปูแล้วมันจะได้แน่นลงไปด้วยค่ะ มีบางคนถามว่าทำไมต้องเอาสแลนไปปูด้วย คือสแลนนี้ก็จะช่วยในการ ยุบลงไปช้า เพราะว่ามันจะหินมันจะได้ไม่จมทรายจะได้ไม่จมลงไปในดินนะคะ เอาทรายลงไปจน หมดพื้นสแลนเลย แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆปูไปเรื่อยๆนะคะ หินที่เอามาเทก็เป็นหินคลุกทำถนนเนี่ยนะคะ แล้วก็ทรายก็เป็นทรายหยาบ ปูข้างบนทีหนึ่ง นี่ค่ะ ก็ตรงนี้เราปูมาได้สี่แถวละ เราก็จะปูเสริมจากของเก่านะคะ ของเดิมที่มันยุบอยู่มันจะเป็นร่องล้อรถเลยค่ะ แล่นทุกวันทุกวันเวลาช่วงฝนตกอ่ะ ก็วันเดียวไม่เสร็จเดี๋ยวจะค่อยๆทำไปนะคะ คลิปนี้ก็เอาการซ่อมแซมอิฐแปดเหลี่ยมมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ